เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกม Soul Land New World หรือว่าเกมถังซานที่เราเล่นกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยได้มีอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆ แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นทั้งสายฟรีแล้วสายเติมน้อยเนี่ยสามารถพลังพุ่งกระฉูดไปได้ถึงเกือบจะ หนึ่งแสนเลยนะครับแล้วแน่นอนว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการเติมด้วยนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเติมแล้วก็ซื้อแพ็คไหนเนี่ยที่มันคุ้มๆเดี๋ยวจะมีแนะนำให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าในตัวเกมเนี่ยจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ หรือเกม Soul Land New World กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เรื่องแรกเนี่ยที่อัปเดตเข้ามาก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนและในส่วนของตัวซื้อขายนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่แลกรัศมีจันทร์นั่นเองนะครับ ที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็จะมีเรื่องของทรงผมนะครับ สวยๆเลยนะ กวีจิ้งจอกนะครับผมตรงนี้ใครที่ชื่นชอบพวกผมยาวๆ แนวจัดเซตเนี่ยก็สามารถไปกดแลกได้เลยนะ แล้วก็จะมีนี่เลยครับผมตัวกวางเรนเดียร์นะครับที่เป็นสัตว์ขี่เพิ่มขึ้นมาด้วย รวมถึงสัตว์ขี่เรื่องของจิ้งจอก แล้วก็ภูตดอกไม้อะไรพวกนี้โผล่ขึ้นมาให้ได้สุ่ม แล้วก็ให้เราเนี่ยได้แลกกันแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่คุณชอบแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครอยากจะรออัปเดตต่อไปเนี่ยก็สามารถเก็บตัวแสงพระจันทร์เนี่ยรอไปได้เลยนะครับ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือทางฝั่งของกิจกรรม dungeon กลุ่มนั่นเอง ที่มันปลดล็อกมาตอนเลเวลหกสิบสองนะครับก็คือเรื่องของตัวยุคทอง ซึ่งยุคทองตรงนี้เนี่ยก็จะปลดมาให้เราเนี่ยได้เล่นกันประมาณ สองตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเหยียน หรือแม้กระทั่งหูเลน่านั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีให้เราเนี่ยได้ลงเก็บในส่วนของตัวอุปกรณ์ ดี เอ็กซ์ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์สามดาวต่างๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็มีให้ด้วยนะใครที่ดองรอบไว้หรือเก็บแต้มตรงนี้ไว้เนี่ยก็สามารถที่จะเคลียร์ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ของรางวัลในการผ่านด่านครั้งแรกที่รับได้เนี่ยก็จะมีแต่พวกเพชรแล้วก็ดาวหยกด้วยนะใครที่ดาวหยกเนี่ยยังเก็บไม่ครบเนี่ยครับตรงเนี้ยก็จะแจกเพิ่มให้อีกถึงหกสิบดาวเลย สามารถไปลงแล้วก็ไปเก็บแต้มกันได้ด้วยนะครับและที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกิจกรรมนี่เลยนะครับผมนี่ครับหลังจากที่เราเนี่ยไล่เก็บกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็มาด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยรอก่อนนะครับผมสำหรับกิจกรรมเก็บของนี่นะกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันจะมีปล่อยตัวคล้ายๆกับตัวกล่องของขวัญมาเห็นไหมครับของที่เราจะต้องเก็บจริงๆเนี่ยมันมีจำกัดนะครับผมสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะให้เราเนี่ยเลือกเก็บเจ้ากล่องสีนี้ครับเห็นไหมที่มันเป็นออกสีส้มๆเนี่ยนะครับเก็บแค่กล่องนี้กล่องเดียวในละแวกแมปพวกนี้นะครับเนี่ยเจอตรงเนี้ยกล่องไหนไล่เก็บให้หมดเลยอย่าพยายามวิ่งไถหมดนะครับเพราะว่าของรางวัลที่เป็นกล่องสีนี้เนี่ยจะไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ดีเท่ากล่องสีแบบที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เก็บเนี่ยก็ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยลองไล่เก็บตามแล้วกันนะครับส่วนของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับผมเราสามารถกดเข้ามาดูได้เห็นไหมนี่ครับกิจกรรมเนี้ยมันจะมีตัวของขวัญเนี่ยที่ได้ประมาณสัก แปดพั พันแปดร้อยแปดสิบแปด เห็นไหมครับ แล้วก็อันเนี้ยได้เพิ่มอีกประมาณ หกพันหกร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับผม ใครที่จะเก็บกล่องไหนเนี่ยก็ลองดูดีๆแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมน่าจะดูสีผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเช็คดูสีดีๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ไล่เก็บตามตรงนั้นให้เรียบร้อยเลย และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ยังคงงงกันอยู่นะว่าไอตัวระบบนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ นั่นคือระบบของต้นทะเลใจนั่นเอง ซึ่งต้นทะเลใจเนี่ยมันเพิ่งจะปลดล็อกมาให้เราได้เก็บแต้มกันนะครับ ได้ตัวต้นทะเลใจตรงนี้แหละครับที่จะสามารถทะยานตัวพลังของเราเนี่ยให้สูงไปเกือบถึง หนึ่งแสน ได้เลยนะครับผม เรียกได้ว่ากดมาเนี่ยพลังขึ้นรัวๆเลยนะครับ แล้วตัวพวกเนี้ยมันหายังไงแล้วหาได้จากไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยมันจะมีเรื่องของเลเวลบอกเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตีทางฝั่งของการ์ดวิญญาณบวกเลเวลไป แล้วก็เปลวไฟวิญญาณในการอัพตัว หรือแม้กระทั่งการตีบวกเลเวลตัวการ์ดด้วยเนี่ยให้มันสูงนะครับ เราจะสามารถมีเรื่องของแต้มพลังทะเลใจเนี่ยที่เยอะมากขึ้นด้วยนะ แล้วแต้มพลังทะเลใจเนี่ยเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเพิ่มของเลือด พลังป้องกัน โจมตีร่างวิญญาณ blah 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 เต็มไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมสนใจที่สุดเนี่ยมันมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือทางฝั่งของกดดันนั่นเองนะครับ ซึ่งกดดันนี้เนี่ยช่วยอะไรบ้างก็คือหลักๆเลยนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะ ถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมีกดดันที่น้อยกว่าเรานะครับ เราจะทำ damage เขาได้แรงมากขึ้น แล้วทางฝั่งของเขาเนี่ยก็จะทำ damage กับเราเนี่ยเบาลงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้คนที่เป็นสายเติมเนี่ยทะยานไปสูงมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ตีเปลวไฟเพิ่ม หรือเก็บการ์ดวิญญาณเพิ่ม หรือแม้กระทั่งการตีบวกการ์ดเนี่ยให้ขึ้น ยี่สิบ ทุกใบนะครับ แนะนำว่าให้มาทำด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของคนที่อยากจะได้ในเรื่องของตัวถังเฮ้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมที่โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับ นั่นคือวงล้อโชคดีนั่นเอง ซึ่งมันมาไวมากแล้วก็ผมเนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทันเลย เพราะว่ามันมีการ์ดปีปิตงเนี่ยออกมาด้วยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยตัวกิจกรรมวงล้อโชคดีนะครับ ที่หลายคนเนี่ยกำลังไล่เก็บเพชรอยู่นะ เพราะผมก็ซัดไปเยอะจนเพชรเหลือแค่นี้แล้วนะครับตัวแพ็คคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีให้ซื้อสำหรับสายเติมทั่วไปนะ แล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าแรกด้วย ซึ่งในส่วนของร้านค้าแรกเนี่ยก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเอาแต้มคริสต์มาสที่สุ่มได้จากในเนี้ยไปแลกอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งที่มันแลกและคุ้มที่สุดเนี่ยแต่ตอนนี้ก็คงจะเป็นตัวการ์ดถังเฮ้าเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีการ์ดถังเฮ้าหรือว่าไม่มีตัวเบญจนิมิตในการแลกเพื่อเอามาอัพบวก ยี่สิบ ให้ได้นะครับ เพื่อขึ้น ยู อาร์ ด้วยนะ ก็แนะนำว่าให้ไปหาอื่นต่อดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นทองคำบริสุทธิ์หรือแม้กระทั่งพวกตาศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้อัพในส่วนของปลดเลเวลเครื่องประดับอะไรประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยสามารถซื้อได้หมดเลยนะ หรือรอยประทับก็ตามนะครับผม อันนี้ก็ซื้อได้หมดเลย แต่สิ่งที่ไม่แนะนำให้ซื้อก็คือกระดูกวิญญาณนั่นเองนะครับผม ซึ่งกระดูกวิญญาณเนี่ยมันแพงมากเลย รอบละ สองพัน เลยนะครับ แล้วก็ได้แค่สี่ชิ้น ซึ่งสี่ชิ้นตรงเนี้ยก็ได้แค่กระดูกขากับแขนเท่านั้นด้วยนะครับ กระโหลกกับตัวลำตัวเนี่ยก็ยังไม่โผล่มาให้ด้วยนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนที่เหลือก็จิปาถะทั่วไปนะครับผม สามารถเลือกแลกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพลังภายในก็ตาม แล้วก็พวกการ์ดวิญญาณอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าเราขาดอะไรนะครับแต่สิ่งที่จะให้โฟกัสหนักๆเลยก็คือเรื่องของการ์ดเพราะว่าในส่วนของกิจกรรมทะเลใจเนี่ยมันให้แต้ม ซี พี ของเราเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสุ่มไปถึง หกพัน รอบแล้วแล้วการันตีไปแล้วนะครับนี่เลยครับผมนี่มันจะมีบอกนะว่าเราเนี่ยจะได้แมมมอสแน่นอนนะครับที่เป็นตัวเพชรนะซึ่งใครที่ดวงดีเนี่ยก็สุ่มออกกันไปเยอะแล้วแต่ว่ามันสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรรู้สึกว่าเหมือนจะเลือกสีได้ด้วยนะครับถ้าเราสุ่มไปแล้วนะตรงนี้ถ้าใครอยากได้ก็ไปสุ่มได้เลยซึ่งเซิร์ฟนอกเนี่ยมันเป็นลิงนะครับแต่เซิร์ฟของเราเนี่ยเป็นช้างก็คิดเอาแล้วกันนะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะครับผมและหลายคนก็ถามมาเยอะนะครับว่าไอ้การ์ดถังเฮ้าเนี่ยมันดียังไงมันควรที่จะเปิดกี่ใบดีนะครับสำหรับงบน้อยนะอันดับแรกเลยเนี่ยการ์ดถังเฮ้ามันจะเพิ่ม damage สุดท้ายให้เราเนี่ยถาวรเลยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วมันจะสร้าง damage ไปเรื่อยๆในสิบวินาทีเนี่ยจะเพิ่ม damage สุดท้ายให้กับเราเนี่ยได้มากสุดเนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการ cooldown เนี่ยแค่ประมาณห้าสิบวิเองแต่ถ้าเกิดว่าเราบวกไปถึงขั้นที่สามสำหรับคนที่เติมน้อยนะครับไม่ได้มีงบเยอะเนี่ยถ้ามีถึงสามตัวเนี่ยมันจะลดในส่วนของตัวเวลาลงด้วยนะครับเหลือประมาณสักสามสิบวิเองซึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นานในการกระตุ้นพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่งบไม่เยอะก็จัดไปได้เลยถังเฮ้านะครับส่วนปีปิตงเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้เก็บไปใช้ถึงห้าตัวนะครับเนื่องจากว่าตัวปีปิตงเนี่ยมันจะมีความสามารถในเรื่องของการสร้าง damage ไฟนะครับก็คือนี่เลยครับ damage สายไฟบวก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกระตุ้นเนี่ยสูงสุดหนึ่งครั้งนะครับมีเรื่องของเผาไหม้ถูกพิษแล้วเลือดไหลด้วยซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่ใช้ตัวหงไฟหรืออาจจะใช้พวกตัวหญ้าด้วยนะครับก็เลยคิดว่าตัวหงไฟตอนนี้คงไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเล่นค้อนกันหมดเลยเดี๋ยวรอปลดเวลเจ็ดสิบมีกายแท้เมื่อไหร่นะครับเราจะพังงาดขึ้นมานะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บรอไว้ก่อนก็ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของโบนัสด้วยนะครับก็คือตัวกิจกรรมกองทุนต่างๆนั่นเองซึ่งมันคุ้มแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเก็บตัวเพชรเยอะๆหรือว่าเป็นสายแบบงบน้อยเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมก็ซื้อซัดไปแล้วถึงสองกองทุนเลยนะครับและสุดท้ายที่หลายคนเนี่ยถามถึงนะครับผมก็คือในส่วนของการตีอุปกรณ์นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประทับหรือว่าหลอมใหม่ก็ตามว่าเราเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยการประทับนะครับผมเราควรใช้อย่างน้อยสามดาวในการประทับนะครับการประทับเนี่ยคืออะไรสมมุติว่าเรามีของสามดาวที่เป็นพวก Starlight ก็แล้วกันนะครับประมาณแบบเนี้ยอารมณ์คล้ายๆแบบเนี้ยนะเราสามารถเอาพวกสามดาวอันอื่นนะครับที่เป็นระดับ อี เอ็กซ์ เนี่ยมาประทับใส่ได้ก็คือมันจะได้ในส่วนของอะไรบ้างอันดับแรกเลยสมมุติว่าผมอยากจะได้ชิ้นนี้มันจะได้ damage ลึกระยะไกลบวก สามเปอร์เซ็นต์ มองข้ามป้องกันบวกอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับเข้าไปอยู่ในตัวหมวกที่ผมใช้อยู่นั่นแหละครับผมคือสิ่งที่ประทับเนี่ยทำงานได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้ตัวประทับนะครับแนะนำว่าให้เลือกดีๆแล้วก็เก็บตัวสำรองไว้ด้วยถ้าเกิดว่าเรายัดไปปุ๊บเนี่ยอาจจะพลาดก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องดูดีๆแล้วกันนะพวกนี้นะครับก็แล้วแต่เลยว่าเราจะยัดอะไร รวมถึงหลอมใหม่ด้วยหลอมใหม่เนี่ยก็ควรที่จะใช้ทางฝั่งของตัวสามดาวในการหลอมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสองดาวเนี่ยมันจะไม่มีขึ้นให้หลอมนะแล้วหลอมทุกครั้งที่ใช้นะครับก็ใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันซึ่งแน่นอนว่าตอนเนี้ยมันยังหากันไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ของสามดาวกันเยอะนะครับแต่สามดาวเนี่ยมันได้จากดันผมเลยไม่แนะนำให้เราเนี่ยไปแลกตัวกระดิ่งคริสต์มาสกับไปตัวหินหล่อนิพพานตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยอดออมเก็บไว้เรื่อยๆก่อนเพราะว่าในการหลอมเนี่ยมันหลอมไปเลยนะครับผมก็คือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะล็อกได้สมมุติว่าเฮ้ยค่านี้มันเฟี้ยวดีกว่าเรากดล็อกไว้อะไรแบบนี้แล้วไปสุ่มแค่ข้างบนอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหลอมเองทั้งหมดเนี่ยสองค่าด้วยกันนะแล้วการหลอมก็ใช้ล่อไปเกือบหนึ่งแสนเลยนะครับก็ลองลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่าทำตอนนี้มันจะคุ้มเลยหรือเปล่าสำหรับสายงบน้อยแล้วก็สายฟรีนะครับอันนี้แนะนำนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ